ตายแล้ววินเดอร์วินเดอร์ตายแล้วพอดี มึงลอยจากไกลมาไงวินฝากไปบอกด้วยงานแต่เกี่ยวข้องจัง นี่กูตามมาแต่เอาเทในเล่ไหมฮะเทซุนไม่ได้เล่แล้ว นี่ บรรพบุรุษกูตำตายอีโต๊กลอยอังคารแล้วแต่ก่อนก็เก็บโดกไว้ในนี่ โกดแกดบัวแบดไปหมดแล้วปีนี้นักหมากมอละซุ่มข้าวเนี่ยมึงแลตากัดเสาะสายฟังปัญหาแต่เรือลังไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยนะเริ่มน้องโจม เป็นสิบสิบปีแล้วบางแปลงนี่รู้ไหมว่าเราเสียภาษีบำรุงท้องที่ทุกปีแต่ว่าพอมาเล่นในโฉนดเทมีอยู่ครึ่งเดียวเล่เอาไปครึ่งนึงบางแปลงนักว่านั้นเลยก็คือเทื่อแต่โฉนดเปล่าๆแต่ว่าเทไม่มีปลอเทลงมาอยู่ในเล่แล้ว แต่ไม่เคยได้รับการแก้ไขเยียวยา จัดห้าเทอยู่ไม่ชาวบ้านไม่มีที่แก้ไขปัญหาปัญหาไม่มีเนี่ยค่ะนักกันไปทุกปีนี่ปีนี้นักมาก ปัญหานี้นักขึ้นทุกปีค่ะไม่เคยได้รับการแก้ไขเนี่ยค่ะว่ากันนะคะเพื่อเลยไปจัดการเยียวยาแก้ไขชาวบ้านมันปลือ กรมเจ้าท่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทบวงกรมต่างๆรองนายกท่านนายกรองแรกค่ะเนี่ยนักขึ้นทุกปีค่ะปีนี้นักขึ้นลาวค่ะของมูลงไปอยู่ในเล่แล้วค่ะไม่หลุยแก้ไขปัญหาปัญหาชาวบ้านลอยไปอยู่ในเล่มันแล้วชาวบ้านพี่น้องช่วยกันเถอะ และถ้ารัฐไม่ช่วยปีหน้าไม่เกิน3 ปีอาไม้เทอยู่ปีเทืองฉันได้ไปเป็นอาคว้าแม่นแน่ฉันก็ต้องลงไปเป็นนางเงือกตามปีเทืองช่วยนะคะรัฐขาไม่โลอยู่ในกันแล้วต่อไป